ไปแดนหน้าที่ตั้มสกิดบอลให้
สวย ไปสวยไป
กับเบอร์ 14ส่งให้เบอร์10ส่งให้เบอร์10พี่อุ้มแหมกระชอกลูกนี้นะครับส่งไม่ถึงโดนตัดได้เลยเซนเตอร์
อ้าวพี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำ
อ๋อ
พี่อ้ำมา
เห็นไหมเองนึกว่าสระอุ <laughs> นะครับเอาละครับเป็นเรื่องตั้งแต่ของ TNA นะครับโดยผู้รักษาประตูนะครับพี่ตูนนะครับ วันนี้เตะยาวไปไม่ถึงกับแบงค์ครับโดนเซนเตอร์ของอบจสกัดไม่ได้ อยู่ที่เบอร์90โดนสกัดไม่ได้โดยพี่อ้ำลูกนี้ส่งให้พี่ตั้มถึงต้องให้เจ้าแบงค์ปาดเสาแรกโอ้
ชนเสา
ยชนเสา
ชนเสา
ลูกนี้ แม่ฉลับชนเสาลูกนี้ครับนึกว่าหายครับแต่ต้องแคบมะละกา นะครับโดยเจ้าแบงค์นะเบอร์52นะครับโอ้โห นะครับ ในลูกที่แล้วนี่ นะครับเขาก็ซัดไปในเสาแรกนะครับ ดูลูกนี้ครับขอจะได้ไปแม่ ฉลับไปนิดเดียวครับนะครับออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่ม
ทุ่มเลยทุ่มไว้กักเลยกักเลย
อบจอ่างทอง นะครับฝนก็มามืดเลยนะครับตอนนี้ นะครับ ท่านใดยังอยู่ข้าวครับยังมีเอาหมดแล้ว เหลือแต่หม้อแล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ ผลนะครับ TNA นะครับก็ นำอบจอ่างทองอยู่2-1นะครับ เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ
แม่นเสาจังเลย
สำหรับคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับมากันหรือยังไม่ทราบนะครับ สำหรับอาวุโสโอเค นะครับจะพบกับ แค่อยากเล่น นะครับ น้ำในถังมีนะครับ เริ่มดูน้ำหน่อยครับทีมงานเริ่มดูน้ำในถังด้วยครับมีปะครับ แจกน้ำหน่อยครับแจกน้ำหน่อย
พี่เอกอะ ว่าไปธุระเหรอ
นะครับ สำหรับอาวุโสโอเคนะครับ สำหรับอาวุโสโอเค นะครับกับ แค่อยากเล่นนะครับ
น้ำไม่ถังมีอ่ะ น้ำไม่ถังอ่ะไม่ถังอ่ะ